เช้านี้กับ ตั๊กแตนครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า หลังจากที่ลงไข่ไปนะครับ ลงไข่ไปเป็นวันที่ สิบเก้า คืออายุของเขานะครับ ก็จะมี น้องเขาใส่กั๊ก น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับ ถ้าลอกคราบคราวนี้ก็เป็น มีปีกเต็มแน่นอน เพราะว่ามีหลายตัวที่โผล่และมีปีก อีกชุดได้ไล่พวกนี้ก็น่าจะลอกคราบอีก ครั้งสองครั้ง น้องจะไม่เสมอกันเท่าไหร่ แต่ก็ไม่น่าจะนานเกินรอ คอกนี้ลงไปสามขีดครับ ลงไปสามขีด วันนี้แวะมาให้อาหาร ก็ไม่นานแล้วครับ ได้หญ้าได้ใบตองมาก็โยนโยนโยนเข้า ใช้เวลากับน้องตอนนี้ก็ ผมโรยหญ้าแล้วก็เอาใบตองให้ก็ไม่เกินห้านาที ก็จบ ถ้าท่านใดที่ยังคิดว่า จะแบ่งเวลายังไงเลี้ยงยังไง ใช้เวลามากไหม ดูคลิปของผมแล้วก็คงจะตัดสินใจได้นะครับเนาะ เวลาที่มี ให้กับการเลี้ยงตั๊กแตนมีไม่เยอะครับ ก็จะไปเยอะตอนที่เราหาหญ้า ถ้าเรามีหญ้าแล้วก็มีอาหารให้เขาแล้ว ช่วงวิธีที่ใช้เวลากับเขาไม่นานครับ แป๊บเดียว น้ำไม่ต้อง พอน้องกิน น้องดูดความชื้นจาก หญ้าจากใบตองที่เป็นอาหารพืชสดอยู่แล้วครับ โตเร็วครับ ใช้เวลาไม่นาน เราก็เห็นตังค์แล้ว ลงทุนไม่เยอะกำไรงาม ตอนนี้แนะนำว่าให้รีบทำครับ เพราะตัวสดก็อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อย อย่างลดอย่างมากก็ไม่น่าเกิน สามร้อยห้าสิบ นะครับ ที่เป็นราคาส่งเนาะ แต่ถ้าเป็นราคาปลีกก็ว่ากันอีกแบบนึง ราคาปลีกก็อาจจะอยู่ที่ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย ครับ ต่อกิโล ขีดละ สี่สิบ ขีดละ ห้าสิบ ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าส่งกันจำนวนเยอะๆก็อันนั้นก็คุยกันต่อรองกันเอาเอง แต่ราคาดรอปลงยังไงก็ไม่น่าเกิน สามร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่น่าทำ อย่าคิดมากครับ อย่าคิดมาก ตราบใดตราบใดที่คนเรายังกินอยู่ อย่าไปคิดมากว่าจะขายให้ใครจะทำยังไง จับไปขายที่ตลาดนัดก็ไม่พอนะครับ อย่างผมเอาไปคอกนึงน่ะ เอาขึ้นไปขายบ้านแย่งกันครับ เพราะขีดหนึ่งไม่ใช่น้อยนะครับ ขีดหนึ่งไม่ใช่น้อยนะ สองขีดเนี่ยครอบครัวหนึ่งหกคน เจ็ดคนเนี่ยกินอิ่มกันเลยนะครับ เงินร้อยหนึ่งเนี่ย กินอิ่มกันเลย ถ้าบ้านไหนที่ประหยัดหน่อยกินเหลือๆครับ ได้วันหนึ่งเลยล่ะ แต่ว่า ของเราไปเนี่ย คือ สองขีดเนี่ยกินแป๊บเดียวครับ เพราะมันอร่อย ลูกค้าก็วิ่งมา จองไว้ คอกนี้นะ ติดจองไป สี่กิโลแล้วครับคอกนี้เนี่ย ทางบ้านจองไว้สี่กิโลแล้ว รอโตเต็มที่จับแล้วค่อย ติดตามกันอีกทีครับ โอเคครับ